ประตูนี่ให้เราให้ประตูนี่
คือหาท้องนะ
เออก็ไปหาน้อง
คือหาท้องนะประตู
ผู้สาวบ่บอกกับพี่ตู้ยังว่าดัง เราเล่นนะลูกเนาะ
อืม
ไอ้ให้ลาน ให้ลานก็ต้องให้ ให้ลานครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุขโคตรเนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวทองอยู่เรือนอยู่ซ่านเดี๋ยวสิไปหาน้องวัสนาก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ ต้นเศรษฐีเหรอ ไอ้สิไปหาหลานสาวก่อนมานี่ มีแนวให้หลานสาวเล็กๆน้อยๆ ไปหาหลานสาวค่อยก่อน ตื่นมาต้องหาหลานสาวก่อนพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปใส่เนาะ หาหลานน้อง หาหลานสาววาสนาก่อนนะ พากันอยู่เที่ยวอยู่มีไผได้มาเนาะ ไม่ตู้วะ มาหาหลานเราแต่เช้าอันนี้ก็ได้ แค่นั้น แลน โอ้ วาสนา
พัฒนาพัฒนา
จ้าเอ
อ่า
สบายดีก่อน
สบายดี
เอ
สบายดีจ้ะลูก
อ ป้า ฮะ
สบายดีกว่าลูกล่ะ
ใครได้เชียร์นั่งท้ายนี่เนาะใครได้สิโชคไล่นี่
ไปได้จะได้หลังไทย
นี่แหละนี่จักจอกแจ๊กแจ๊กนี่แหละนางไทยนี่นี่
คนงามได้หนังไทยเอานี่แหละจะนั่งไข่เอานี่แหละจะนั่งเนาะเดือนเนาะ
อันนี้แหละนางไทยเพิ่น เพิ่นมีเสือหมวกคลุมหัวเลยเฮ้ย
อืม
ได้นางไทยแล้วอ๋อลงผู้ชาวเฮ้ย
ลงไปเช้าเช้างาม
งามเท่าเว้ยมันนี่ว้าฮะ
จะนั่งแล้ว
เออ
สองด้านได้มื้อนี้นะ
ตัวได้หลงเนาะ
เอ้ยตามหลังนะมันนี่
เอายังเนี่ยไปเทิร์นดิเฮ้ย
เอา เอายังเทิร์นมันนี่เทิร์นว้าวมันนี่ เอาเอาว่ากระเป๋ากันชื่อสามแสนขายให้
เทิร์นนี่
สองแสน ของแพงไงของกันนะของแพงไทย
แม่วันที่กายยังนะลูก
เออ ของโต
โอ้ยนี่ของเขาว่าลูก
เว้ยของโตของตู้กันนะ
มันคือกัน
คือกันยะของกันชื่อแพง
อาจารย์น้อยไม่มี
กันชื่อสามแสน
แต่ไม่จ้อยเขาอยู่ห้องนี้บ่ลูกบ่
ได้ขาตัวเด้ ไปจอย ขาตั้งเด้อเด้
แต่ช่างรู้สึก
ยี่ละ ว้าววาสนาไผอันนี
อาจารย์น้อย
้อ่าแล้วจื้อ มาหาหลานน้อย
อาจารย์น้อย
บ่ได้หอมหลานน้อยแต่ละมือบ่ได้ไปใส่รอก
มือหน่อยกับมือหน่อย มือหน่อยกับมือหน่อยท่านใหญ่นะลูกเนาะ
มือน้อยแล้วเปล่าเนาะ
ก็ท่านใหญ่จ้ะนะ
เด็กน้อย
ใหญ่น้อยเดียว
เดียวบ่
อืมใหญ่น้อยเดียวอืมอืม
น้อยเดียว
ยังยางบ่ได้ ปีหน้าผู้น้องสิย่างได้ ซ้ำเอาร้อยน้ำเก่งผู้น้องสิย่างได้
อืม อ่ะโทรศัพท์ไผ
อืม
ทิศยะ ทิศยะเหรอ
อืม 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 อืม
อ่ะปล่อยอยู่เฮือนอภัยพุ่น เอ้ามันบ่เห็นเนาะ
อืม
มักถิดมัน บ้านเราถีบเมื่อ
อืม
มันมันอยู่เพื่อนเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ บอกมันมาดิ
มันคือว่าเสียงแซวอยู่
บอมันบริเงินได้อยู่ในนะอ่ะอยู่นอกนะ
อืม
เจ้าอยู่เพื่อนย่าผู้
ใบเสียงแซวอยู่
เออเออเออ บอกมันมาแล้ว
อืม
จ้ะ
อืม
ว้ายเสืองามใส่ยังไง
อืม
ซักมาใส่เสือนี่เห็นคือตัวใหญ่ฮะ
อ้าว
จะตัวใหญ่เลย
จึงจะจึงดึงดึงจะจึงดึงจะจึงดึงโอ้ย
จะจึงจึงว่ะนะ จะจึงจึง
วาสนาไทยเด้อ
วาสนาน้อยจ้ะ
วาสนาไทยเด้ อ
วาสนาป้าจ้อยจ้ะ
วาสนาป้าจอยลุงบุญเหรอ
อืมวาสนาป้าจ้อยลุงบุญอาทองจ้ะ
อันใหญ่ใหญ่ยังไม่ใช่อะไรเสือตัวป้าจอย
บ่ได้แล้ว
มันมันไม่ได้ยืดนะเฮ้ย
มันบ่ยืด
เออ ไปคักขนาดเลย
ว่าน่ะคักขนาด
งามขนาดเลย
ไป
อานี่
มันไปนำอัน
ไปนั่งใช่
อืม
เพื่อนย่า
อืม
อันอาผัดถ้าเสือแปลกๆอะอยากซื้อให้หลานอยู่
คักแท้อยู่นะ
อยากได้แต่เสือแปลกๆเจ้าโหว่าเท่าไรตู้นี่น้อยๆเนี่ย
อืม วาสนา หมวกไผหน่อยงามแท้นี่ ป้าใช้ไม่ถูกจ้ะ
บอกนิดหน่อยก็สี่ห้าสิบผู้ใด
ตู้บ่เคยซื้อ
ตั้งได้นั่งหา
เดี๋ยวนี้
อันนี้ห้าสิบอันนี้
สิบห้าค่ะ
อืม
ละสามสิบห้า
อื
เอ๊ของอา
ม อืม
ของอาตัวนี้
อืม
อ๋อผมไม่จอยดึกถิ่นโลด
เอาเนาะลองก่อนเนาะลูกเนาะ
ลองก่อนเฮ้ย
บ่ได้ดึกถิ่มวางไว้เนาะลูก แม่จอย
เอ้ ยจอยน้อยใจแท้ขนาด
เป้าเป้าบ่ถึงหูเลยแม่จอยนี่
ได้กินบ่ข้าวกินบ่
กินได้ไหมแต่นี่บ่กินหรอก
เออฮะ
ได้กินบ่กินข้าว
พูดจะไม่ถูกโกเลยนะแม่จอยเนี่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 ย
มาแต่หน้าได้
มาข้าวต้มนะทางนี้
หลานค่อย
กินบ่ข้าวต้ม
ว้าวคักแท้
กินบ่ข้าวต้มพลัง
นี่
เออ
ว้าย พา
กินบ่ข้าวต้มนี่นะ
อาจารย์
เดือนกินบ่ข้าวต้มนี่นะ บ่อยากเออบ่อยาก
นี่ เวลาเวลา
เห็นแน่ครัวเลยนะ
อืมมันบ่อยาก
ดู
อ่างามอยู่เด้
โอเค
งามอยู่เด้เอ้ย
ต้องต้องให้แม่จอยใส่หมวกขาวแล้วเด้อ
อืม
หมวกแม่จอยก็มีได้
เบิ่งลูกเบิ่ง
คือที่ได้หมวกขาวกัน
เบิ่ง
อืม
ขาวมาโชว์พี่อยู่จักถึงไม่เกลือฮะ
ติ๊ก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 ก่อนนะติ๊ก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 กันอยากหยอกคนหน่อยแล้วนะ
มาพี่ดาไปป้อนข้าวมา
ให้แม่กินข้าวไว้กินข้าวไว้
อืม
อ่าเนาะ
ตึ้ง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 
เวลาเวลาอันนี้เขาก็ใส่ตากแดดเลย
อืม อืม
เวลามันแดดอันนี้มันร้อนเนาะถ้า
อืม อืมอืม
ยามยามหนาวแล้วมันร้อน
อืม
ไอ้ดิ
งามเลยเด้งามเลยเด้
เพราะว่ามันมันมีเชือกมันเท่าเนาะ
งามเลยเด้วะนะ อืมมันมีเสียงไก่คออืม
เวลาเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์นะไปจอย
อืม อ้ายงามเทะดีอาทองนี่บ่ได้บ่มากระทองงามเทะดีบ่เอ้ย
อ่า
แต่พ่อก็ว่าทำไปนะผมเห็นจอย
บ่นะ
เห็นไหม
อยากไล่ตีอยากอยากไล่ตี
เอาเห็นแต่อ้อยแต่แอว
อืมเห็นอยากอยากไล่เหรอ บ้าก็บ้าเลยแต่บ้าอยากไล่ค่ะนะอืม
ตึงตึง
กลัวข้างมันยานพุ่นนำมัดเขาเนาะ
เอาเอาแล้วมาแล้ว
เอาข้าง อืมก็เลยมัดเขา
อันนี้มัน
ได้มามาแม่สิป้อนนะ
ทีนี้ไม่ค่ะผู้ทีนี้พวก
อุ้ยอันยังนี่ไปร้องเพลงเปิดหมวกได้หล่ะดิ
อืมเราช่วยเปิดหมวกเด้อ อีหล่ะ
อีหล่าเบิ่งแม่แม่แอว
เห็นหูได้หลัง
ต้องพับเห็น
ว่าเขา
อื อืม
ได้ลูก
นี่ไงค่ะเพชร
มันบ่นะ
ก้อนชามบ่
ไอ้ตู้จอยกับโทรมาแต่เช้าอ่ะเนาะตู้จอยกับอยากคือแกว่าจะนาเลยนะ ว่ะ
อืม
โทรมาหา
ที่ถามโจ้
อืม อืม
จอยมารับสายว่ะเห็นว่า
ไม่เล่นนะเดี๋ยวจะอัปเดตนะไม่
บอก
บ่เล่น
มันบรังบ่นะ
ไม่บ่เล่นครับ
เออ แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงมันว่ะ
อืม อืม
อันนี้ได้สิได้คือบ่
จะตึง ตึงจะตึงตึง
เจ้าได้อยากเข้าได้เขา
ว้า
เจ้าได้จะเข้าได้หากิโล
ตึง ดึงพายไปรถติดข่าวนะ
เดี๋ยวปิ้งไก่ใหญ่สิ
เออ
ปิ้งไก่ใหญ่ได้ฮะแกงกินรสมันบ่เข้าชูมันบ่ใจผักบัวมันบ่แม่นแนว
จะตึงตึงตึงจะตึงตึง จะตึงตึงตึงอ้าลูก
ไป นั่นตรงนี้
อีหลาดิแค่แค่นี่
มันบ่แม่นผักตู้ อืม
จะตึงตึงตึงตรงเนี้ยเฮ้ยมันดีดนะเว้ยวันนี้
อืม
นี่แล้ว
เออ
อาจจะตึงตึงจะตึงตึง
เหรอสิเอาออกแม่หมวกพวกตาลานนะ
เฮ้ยเนาะตาละก่อนนะ
ได้งามเลย
จะตึงตึงจะตึง
ไม่น
นี่ใช่
ตึงจะตึง
ตาละ
ตัวนี้
ตึงเอาให้ดีดนะเลยวันนี้
ดีได้ไงเลย
บ่พาใครนะเนาะลุงเนาะห่อนๆนี่เนาะ
อืม
มาได้ใช้
อืม
ห่อนไหนเนาะนางนะจะตึงตึงจะตึงตึงพอแล้วดีดน้ำได้วันนี้
เอาคืนได้เฮ้ยคืนได้เลยเออคืนได้คืนได้จากดีได้
ดีดน้ำได้เออ จะตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงหาหัวเลย
คือว่าได้
ดีน้ำร่องแล้ว
อืม
เออดีดน้ำได้วันนี้ตึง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 
อืม แซ่บอยู่
เอาจะไปแล้วจะอยากเข้าแล้ว
ตึงตึง
อืม
จะตึงตึงขนาดเฮ้ยอ้าดีด
เข้า
อืมอืม
คนเก่งเลยนะนี่แหละ
อืม อืม
จะตึงตึงจะตึงตึงอ่ะเดี๋ยวต่อไปนี่เขาเขาจำที่ดีอยากอยากดีดอ่ะเออ
เต้นมันนะ เต้นมันเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
ไง
เอาเครื่องครัวแล้ว
เดี๋ยว
เออระวังระวังสิให้ผมกันยาวก่อนนะดิบอก
ไปหาลูกแล้ว
เออก็ได้
อีหลานใหญ่ก่อนเนาะ
อืม
ให้เขาเรื่องที่ว่าว่าบุญไปส่งวะ
อืม
ชมแท้
มาวันเนี้ย
มาวันนี้อืม
จะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
ไปแค่ว่า
อืม
จะตึงตึงตึง
อืม อืม
ไม่ไปไปไม่ได้บอก
คุณนภานะ
อืม มาเห็นบัตร
นภาเอ้ยไอ้ลาตามหลังวะหรือจะไปทางหน้าดิลูก
ไปมาใช้บัตร
เห็นบ้าน
ไปทางหน้าดีกว่านะบอกว่าจะ
โอ้ยก็ไปหาเงินคือเขาไปหน้านี่
จะตึงตึง
คือเขา
จะตึงตึงจะตึงตึงอ่ะแต่
ไปเที่ยวมาแล้ว
บริซีเรียสคือรุ่นเนาะหาที่เนาะรุ่นหาที่
แต่แต่ พอบุญไปใช้แต่เช้านี่นะ
ไปเดือนสองเดือนเขายาแล้วเขาเมื่อย
พอบุญไปได้
ทำงาน
บังไงเฮ้ยบังไงเฮ้ย
ไป ช่องรถ
เนี่ยไป
อืม
เนี่ยแค่คนไปเองได้เนี่ย
ขึ้นได้หนึ่งก็เดือน
เออเป็นย่างได้เนี่ย คนว่าเป็นกี่ล้อวะนี่เนาะ
อืม
ไปทุกคน
อืม
เอากี่ล้อคู่มือคู่มือแล้วไว้เจ้ามันแข็งมันแข็งไว้
แม่นนะเออแม่นนะ
ไปจกรถข้ามไปช่อง
อืม
เออ
นุ่งเสือเมียเบิร์นเบิร์นไปแล้วเสือเสือเสือกระต่าย
อ๋อเสือ
อุ่นแล้ว
โอ้
อุ่นแล้ว
เขาหน้าเช่านุ่งเบิร์นเบิร์นอยู่
ไปเลยวันนุ่งไปเลยจ้ะ
ข่อยก็ยังว่าข่อยได้ยินนั่นเสียงรถเอ้าเขาไปใช้แต่เช้า
อ้าใส่อีหลาอึ้งห้องแน่
อ้ารถไฟเลน อ๋อ อ๋อครบเขียวครบข้างคือสิเลนคักเนาะกั้นจักน้ำมันเบิดจัก
ที่สีชมพูอะไรสีชมพูอะไรก็มันหมมี
อ๋อไฟฟ้าเบิด ฮะ
สีแบบเป็นสีชุ่มๆนะมันมีสีชมพูเสือ
ไม่เอาคือเห็นแล้วว่ามันไงของมัน
อันนั้นเรา มาแต่อันเสียเคาะให้แม่แล้ว จะตุ่ม
นี่ก็คือว่าแม่ที่ ไม่ มาหาเนี่ยพอแต่จะบอก
มึงเนี่ยมันจืด
เหมือนผ่าแตกยักษ์อ้วน
เออ
ไม่เคยแม่งพ่อได้อ้วนในผ่า
ว่าอยู่แตกว่าถูกคนอย่าง
เนาะผ่า
ในผ่าน้อยๆนี่
เออ
ผ่าน้ำแตกตับตับได้นะ
เดี๋ยว
นี่ปีนั้นก็โทรไปไทยแล้วนะ
อีหลาจะเฮ็ดผมไม่ได้นี่ว่า
มันแตกแบบไหน
บอกเขาถูกเขา
โอ้ยแบบว่า อัน
แต่แค่ที่ยังเขาถูกผ่า
เออแบบเขาลูบไปมันเป็นแสงนะ
ไป ตับไปแล้วมันเป็น
น่าจะกินได้
มันก็เป็นเบิดแหละ
ทุกขั้นที่หัดตก
เป็น
ผมได้เนาะ
ผสม
มันก็เป็นเบิดทุกคนป่ะนี่ ทุกคนลูก
อืม
เป็นไรเขาเอาอยู่ผ่าเนี่ยมันเป็นเขาอ่ะ
เป็นมันเป็นจังนี้ปัญหาไปไปหาบ่แค่พ่อก่อนแม่ดี แม่นี่ดอกแม่ตะหมากนะ หรือว่าแม่ทั้งแม่เนี่ยเป็นคน
อุ้ยใครโทรมาลูก ไอ้ผิดบ่ไอ้ผิดบ่ไอ้ผิดโทร
เรา
ไอ้ผิดโทรบ่
มา
ตอนนั้นชักทำอยู่เป็นปีก็ยังไม่มีใครโทรมาเราลูกเนาะ
นี่เรา
หัว หัว
โอ๊ยแพงเนี่ย ไม่ได้เชื่อนี่ช่างเนี่ย
โอ้แล้วเห็นมัน
ว่า ร่วงหน่อไม้ไปยักแหละ
ไม่นะวันนี้หาสลัดที่ก็หาสลัดใหญ่แล้วจะเรียนสลัดได้
ตัวห้าเสือเสือตัวเสือตัวขาเจ้าผมจะดี
จับไว้ดิไป นี่ไว้แล้วก็จับไว้หรอกค่ะ
ไม่ไปตรงนี้แล้ว
โอ้แล้วไปสอนรถ
จุ่มจุ่มจุ่ม
เจ๊กับยังท่านไม่อยู่หน้าผูก
ใคร
ท่าน
อ๋อ
อีกไทยว่า
เออ
มีมูยแล้ว
เจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะตึงตึงตึงเจาะ
ตัวเนี่ยเหยียบขาไข่เขา
ไม่อยากเรื่องเดือดตาใครหัวไปครับ
ประตูนะ
ต้องไป
คนมันเราอย่านะ
อย่าเหยียบก็ได้
อุ้ยฉันมาถูกของเนี่ย
เออ
ตัวตายเขาไม่ไปเหยียบกับทางไข่อยู่ โอ้ยเรามาคุยกันคนดีแล้วเขาก็เห็นเรา
เจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึง
ว่าอะไรได้หรอวะห่ออะไรได้มันถูก
แทงได้หลานแทงได้
ใจ
แต่มือดมปัดปัดมือเลย ดมมากอกจะใช้ดมแล้วก็มากอกจะใช้ดมแล้วก็
เจ้าดิ
อันเฮาเฮาเห็ดย่างกันย่างที่มือกันเดียวเดียว
มันได้มันเรียนมันไปนะ
เฮาเห็ดไปเปิดลิ้นลิ้นชักคุณเบิ่งเอาอันนี้ก่อน
เออมันกันแน่ดิ
ย่างไปมันกันแน่เว้ย มันหันนั่นจนแบบมันจ้องเลยหมูยอด
ใหญ่เนาะ
ก็ไม่ได้ไง ห่อไปตองเนาะลูกเนาะห่อไปตองเนาะ
อีนางอีนางวาสนาบ่ล่ะ
วาสนา บุญมาวาสนา
น้ำเด้อ
เป็นไงเฮ้ย
บ่ถูก
ไม่อยากนั่งเลย
ไม่ใช่เห็นในกูนี่นะ
อ่ะ
มา อืม
นางงามเพิ่น
เขาล่างพักแล้วมันเป็นมา
เฮ้ยนางงามเพิ่นตรงไหนชุตรงไหนชุนางงามเพิ่นนี่
ล่างสามน้ำใช่ไหม
อ่านอึ่งไม่อยากมากกับเป็นเพื่อน
ชุ
อืม
อันนางงามชุนางงามชุ
กับล่างพักมันเป็น
อันนางงามเพิ่นชุ คือคือดักแด้ดิคือดักแด้ดิก็ดูอยู่หึใส่เฉือนี่ยังไปไต่ช่างเลยโอ๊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 ย
แม่มาอยู่แม่ข้าวต้ม ยืมมันหรอ
เอาอยากได้แบบเสือกิ๊กโก้กิ๊กเกียนถูกไหม
แซ่บยุกกับต้มน้ำตาลใส่เกลือใส่
มาใจเขาแน่บอก
ใส่ไปห่อละ
ฮะเอาใส่แล้วเขาแนมได้แบบอยากได้โตมันแปลกๆแบบเสือกิ๊กโก้กิ๊กเกียนไปถ้าเห็นเวอร์ชันน่ะชื่ออยู่
นายไปตองคือกันเดี๋ยว
นั่นแหละไปตลาดนำกันกับเพิ่นได้หาแนมแต่เสื้อแบบเป็นตาแบบตลาดนี่แหละ
ชื่อไผ่แนงใส่
อืม
เออ
แบบ
ใส่
อืม
แบบอันงามธรรมดาง่ายแล้วแบบเอาได้
ทุจ้า โอ้ยทุจ้า
ชูจ้าบ่ลูกหลานนะชูจ้าบ่ลูกหลาน
คือจ้า
ทุจ้าได้ทุทุจ้ายายจอยอะทุจ้าทุจ้าตุจอยไหม
คือจอยเมืองไทย
อ่าตุตุจอยเบิ่งคู่มือได้ก่อนตุจอยสินอนนี่
อืมชูจ้าบ่ล่ะบ่
ทุจ้า วัฒนาชื่อกินขนมเบิดละบ่
ชื่อนมนี่แหละเนาะลูก
เงิน เงิน เงินตุจอยชื่อเงินเงินตุจอยให้นะอ่าอ่าวัดแต่เมื่อวานเลยอ่ะ
แม่แล้วแม่พูดอะไรนะ
ยังเหลือแต่เอ้ยพาเลยเอ้ยพายังแล้วจ้าเอ้ยพายังบ่ได้ไปใช้เนาะลูกเนาะ
หลัง เราแพงบาอยู่แม่ ไปได้อ่ะ
เดี๋ยวพาเมื่อเช้านี่ก็ไล่เลยค่ะ
อ่า
บ้านนี้ยังไม่ทันได้ชื่อเช้า
ว้ายพาได้พายิ่งเช้านี่
น้ำประตูอีนะ
ว้ายบ่ล่ะ
ตู้นั่นนะ
ประตูอีนางให้เอ้ยพาพ่อ
เออ
ว้าย
สองร้อยไอ้ร้อยนึงของล่างนะ
ว้ายพานอนอู้ชื่ออะไร เนาะไอ้พานอนอู้เอาอีหล่าไตใส่เด้นอนแล้วก็แม่นบ่ลูก
นึกว่าแก้มหลัง
มึงแนวเดียวนะ
อืม
แม่นบ่ลูกไอ้พานอนอู้นอนเบิ่งอีหล่าเนาะ
อืม
อีหล่าก็นอนน้ำเขาเฮ้ย
เนาะเอาหลานเราเนาะน้ำหนักเนาะ
นอนกอดกันในอู่อะ อาหลานเพิ่นก็ได้
เอาหลานประตูวะประตูเอาเงินให้อ่ะนะเนาะ
นี่
เอาหลานประตูเนาะอืม
บ่ลูก
ปีการที่วัคซีนมันมาใกล้แล้วไล่ปีการ
อาย
อืม
ปีนี้มันก็ได้
อืม
ตึงจะตึงตึงประตูว่าให้อีหล่าบ่ลูกมาแบ่งอาหน่อยเด้อ
อืม กล้วย ว่ามันกล้วยตัวนี้ออกมาขอกล้วยนี่จำนั่นหนาเลยนะ
ประตูให้ซื้อยังเจ้าประตูให้ซื้อขนมบ่
อืม จำหนาแล้วคือกล้วยตัวนี้
ชื่อข่าวชื่อนมชื่อเสื้อผ้า
อ้ายซื้อให้อายเลยค่ะ
ตามหลังวาสนาแล้วติ
ซื้อเสือกิโก้กิเกียนเด้อ
ว่า
ใช่แล้ว
ตามวาสนาไป
เนี่ยนะคะ
หนาบุญแท้ดิ
นาบุญให้ว่าตามหลังวาสนาที่นาบุญได้ชู นี่น่าจะจักก็อยู่เอง
อีหล่าบ่ให้ตามหลังอีหล่าสิให้ให้
ให้ย่างก้อนเถอะ
ให้ย่างก่อน อีหล่า
อืม
บอกประตูนี่ให้อีหล่าให้ประตูนี่
คือหาท้องนะ
เออก็ให้อ่านนะ ก็ให้อ่านน้ำประตูสามบ่บอกกับประตูยังว่าดังนะ เราเล่นนะลูกเนาะ
อืม
อ้ายให้ลานก็
ไม่หลานได้เหรอสิ
ให้ลานก็ต้องให้เอา ให้ลานก็ต้องให้อาพร้อมนี่เสือเห็นเสือผางามมื้อนั้นนะไปสวรรค์นะ
ดี อืม
เสือผ่าได้น้อยนั้นเป็นตะแพงโอ้ยตายว่ะกูมีเงินนะ
เอา
แล้วมีเงินยันได้อยู่น่ะจักโต
ให้
เออ
อืม
มันแบบว่าเห็นมันน่ารักอะแบบ
อืม
เป็นตะแพงหนะคิดเห็น
โอ้ต้องในวาสนาน่ะน้อยทำโตน่ะนางน่ะเธอบอกงามแซ่บน่ะเห็นบ่
ชุดอัน ชุดสีแดงที่สมาร์ทนะว่าจอย
เห็นบ่นางเห็นบ่วาสนาน่ะ
เห็นอะไรเห็น
อืม
อีน่า
วาสนาน้อย
มันใส่แล้วมันเป็นแต่ช่าง
วาสนาน้อย
ว่าหาได้เสื้อผ้าแปลกๆแล้วไปตลาด
อืม
พาไปเดียวหายัง เสื้อผ้าแปลกๆอ่ะเอาถามว่าเอาบ่เสื้อผ้าเล็กน้อย
มันอยากมองตีนทองพี่นะมันเบิ่งตีนทอง
จะมีบ่เสื้อแปลกๆว่ะแบบไรเราอ่ะแบบ
มักเบิ่งนะ
แบบจิ๊กโก้จิ๊กแก่นเหมือนกันแล้วอ่ะ
มักเบิ่งตีนพี่ได้บ่ได้เบิ่งมันเบิ่งตีนทองพี่ได้
แบบว่า
เบิ่งตีนพี่ได้
ใส่เลยแบบว่าคนหันมองเลยนะคะแล้วเสื้ออันนั้นนะเสื้อเขาซื้อให้อันนั้นเสื้ออันยังวะ
อืม อืมอืม
หลานร้านอื่นเนาะ
ชุดแขก
อืม
อืม
อ้าวเพิ่มมาเลยแต่อันนี้
ใส่แล้วนั่นอุ้มอุ้ม
อันนี้บ่
อุ้มไปตามงานบุญนั่นคนเดียวเบิ่งจะแซวเขาเขานึกว่าเขาอุ้มตุ๊กตา
อืม อืม ดี
เอามันนิ่งเนาะ
อืม
เขาว่าแม่นบ่คนน่ะนะเออกับคนแหละ
มัน โป่งมาแล้วบัดนี้
เนาะ
เออ
บ่ ฮะ
อืม
เคอาได้เงินบ่
เออแล้วนะ
อืม
ฮะ
มันตามมันตลาดนัดเลย
ตะจึงจึงตะจึงจึงว้ายหลานหน่อย แพงเด้ ก็ฉีดมได้ไดตีเอา
ตลาดนัดได้หมือเนาะ
ตลาดนัดตะกี้แล้วมันอยู่ในจ้ะ
อืม
ตีเอาบ้างจังสะใจ
เดี๋ยว
บ่
เอ้า
เดี๋ยวยิงเอา
ดม
มันกระบาลลูก
ยิงเอาหมดน่ะเนาะ
ดม ดมได้ไรย่องได้ไรก็ยังบ่สะใจตีเอาสิบ่
เอามันมาแล้ววะจ้ะ
อืม
จับโยนสิบ่
อืม
ช่างนี้
อืม
ใส่เสื้อนี่ทำไมดื้อ
เอามากินรถก็ให้เหรอเงิน
ดื้อ
เอาเดียวเดี๋ยวบางที
ดื้อ ชอบเลย
มาแล้วก้อนเหรอ
อยากมากิน
เด็กขาดน้ำมันล่ะ
อืมมากินได้ไหมนะ ตึงไปเอา
ดึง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 
อืม
กินได้เฮ้ยเข่าน่ะเงินก็เอาไว้ไปซื้อแนวสวยๆงามๆเข่ากินเพื่อน
อดเอาที่เฮ้ย
เอามัน
อดอดเอาเลย
เป้าหมายเดียวคือไปซื้อเกิบอย่างเดียวมานี่นะคะกู
เราจะว่า
ว่าดอก
ซื้อเกิบไปแล้วเลย
เดี๋ยวอย่างเดียว
ซื้อเกือบอย่างเดียว
เออเต็ม
ห้านเบียดกับใครแล้วที่เฮ้ย
ขึ้นเบิ้ง ขายเกิบไปเทิร์นเกิบไม่เบิ้งขึ้นเบิ้งนี้
โอ้ไปนี่นะ
มันกลายเกิบมันไปเทิร์นเกิบไหม
แต่เป็นภาพนะ
ว่ะ
บัดเกิดเพื่อยนั่นอยากถือคู่อะไรก็ถือได้มันมีข้ามาเทิดเลย
เอาบุญมา
อันอย่างว่า
อืม
อืม
ฮะ
อืม
จะเป่ายังเอามือออกจากปากได้เปล่าล่ะ ก็อย่างนะ
ซื้อเกิบให้น้องวาสนา
วัฒนาชื่อเกิบ
เกิดวาสนามีอยู่ลูก
อืม
ไปรู้ทำไม่ไป
อ่ะ
คือวาสนามีอยู่ วาสนาน้อยมันจะยังบ่ได้บ่ต้องซื้อเนาะนางเนาะท่านยังไล่เนาะหลานเนาะ
เอาแล้วบุญมาก
เป็นห้อยน่ะเพื่อนพูดอ่ะ
อืม อืมอืม
แพงนะ
นั่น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 
กินนะ
นั่นนั่นเต้นค่ะอืม
จะตื่นจอยว่าว้ายจะไม่ได้เบิ่งกีฬาเมื่อใดเด็กนอนบ่หลับไอ้หล่อนี่เบิ่งก็ตะเกิดผู้ใดหล่อน
เราไม่ม้วน
ดึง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 นะ
เพื่อมันกัน เพื่อมันกัน
อาเอ้ยอย่าเฮ็ด
มาโอเค
หลานแห้งเลยเด้อหลานเจ็บบ่เจ็บหรอก
เอาแบบว่า
นุ่มไปเบิดเด้
มันนุ่มไปเบิดนี่ใช่เนาะใส่ชุดเนาะเฮ็ดขึ้นนอนนี่ดึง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 หลานก็
อืมใช่แบบนี้
หลานก็มักเองดึง
เอองามงาม
ถ้าผู้ใหญ่ใส่มันสิขึ้น
แม่เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นหอยว่าหลานเพิ่นน่ะงามก็งามช่างก็ช่างงามก็งาม
ก็ปลุกลูกก่อนติ
เสื้อเสื้ออันคิดมากเด้ตัวสีแดงจะซื้อมาให้นะมันอ่อนๆเท้าลื่นลื่นเด้เท้าหัวนะ
เออ มันอ่อนเนาะเวลาเขาอุ้มแล้วมันนุ่มนะ
บ่นางว่าแต่นางงามบ่บ่เอ้ยเดือนเว้าบ่
ได้ซื้อซื้อให้ ซื้อให้มิวว่านี่แหละอันจองชุดน่ะนุ่มๆเลยนะ
แต่ช่าง
ฉันเดี๋ยวมันสิเป็นไพ่เตะยำๆเขาสิยาก
เออเออมันอ่อนเลย
เดี๋ยวนั่นน่ะ
แล้วรูปแบบว่าใส่เยอะเลยสิ
ไม่อะ
จะจุ่มจุ่มจุ่มมึงเนี่ยไม่ได้เห็นอันนั้นนะไม่ได้เห็นนั่งเด้
อืมมันอยากยืน
คนงามมัน
เฮ้ยดูเฮ้ยไรทูจ้า
ทุจ้าเลย
ทูจ้างั้น
ทุจ้าก่อนทุจ้างามเลย
ไปทูจ้าตู้เมืองน่ะตู้เมืองเนี่ย
ทุจ้าไหม ตู้จอยเบิ่งได้นี่ตู้จอยเบิ่งได้นี่
ทูจ้าให้ได้ทูจ้า
ฮะ ขวัญตาตู้จอยได้นี่
อืม
แก้วตาดวงใจแม่นะจ๊ะ
แก้วตาดวงใจแม่จอยอันนี้เนาะ
อืม
แต่พอยังเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังหนาหนาวบ่อนขอคืนลูกอ่ะลูกนอนแล้ว นอนแล้วไม่ได้คอมัน
ว่าอะไร
พวกลูกนะพวกลูกเนี่ยผีบ้าว่ะพวกลูกยังลูกนอนแต่ว่ะ
เนาะ
เล่น TikTok ไหม ฮะงานการไม่ทำเล่นแต่ TikTok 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 แหละมันไม่ได้อยากนั่งนะไม่แต่อยากยืน
มันอยากยืนแล้ว มันสิย่างแล้วปะนั้นเนาะแล้วอีหลานเนาะ
เมื่อเดือนนี้จะว่าอัน
มันสิย่างปะนั้นบ่
ได้เดือนย่อยง่ายนะ คนคนมันแบบว่ามัน
อืมมันสิย่างแล้ว
กินข้าวบ่
บอก
เอ้ยอยากแล้ว
ว่าแล้วนี่เฮ็ดชื่อๆอยู่นี่บ่รู้ว่า
ใหญ่ไวอยู่ อืม
ยังเฮ็ดชื่อๆอยู่นี่ฮะ
เรายูทูบไปเลยเป็นห้า
ถ้าแม่จ้อยเอาสีนี่เข้ากับเสื้อเลยหมวกเนาะ
จะดึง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  ดึงเอ้ย
มีสีนี้กับสีเทา
ไอ้หลานมันจะที่ลูกเขา
ใส่กับสีนี้
อยากอยาก
อืม
เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้นะลูกเนาะ
แซ่บอร่อยแซ่บอร่อย
ดึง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 เสือเล็กน้อยมันเป็นแต่แพ้
แซ่บอร่อยเข้มอร่อยคืนหนูกินได้ เนี่ยถูกพักมันบ่พอ
นี่มันมีสีเหลืองอันนี้กับสี
เดี๋ยวจะได้ง่ายนะเราว่า
ชุดนั่นเลยนั่นละวัน
อืมแปดสิบพัน
เอาไว้
อันที่คอยถามอันที่เจ้าถามว่าระวังชุดนี้เอาชุดใดชุดใด
อืม
อืมแปดสิบพันตัวนั้นเป็นบริบริสุทธิ์นะ
มันที่ชุดนั่น
มันใส่
มาใส่ไม่ได้นะเคืนแล้วนะ
อืม
ดึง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 
ไปตุ๊กตาน้อยแล้ววะอันนี้
กันที่ชื่อไปซี่มาคู่กับดานก็กันเห็นแล้ว อยู่ในเพจนะชุดแสน
อืม
อ๋อมีอยู่เนาะ
สี่แล้ว ชุดหนึ่งแสนสี่นึง
แต่กันคือสีใส่ไม่ได้หรอกใส่ยันคือเป็นคือกระปุกลังสายแล้วแหละ
อืม อืมอวดเดียว
เพราะเออขนาดเด็กน้อยใส่มันยังเห็นอันคือเนาะ
ตลกได้คุณ
คือคือโตใส่ได้เยอะโต
ถูกต้องเลย
เจ้าจ้างบอกกระปุกตั้งสายมันเป็นได
ตลกได้คุณ
เจ้าจะหัวฮะกระปุกตั้งสายมันเป็นอะไร
อ้วนอยู่เนาะ
ตลกได้คุณ
ฮะ
บ่เคยอ้วนเลย
เจ้าว่าตลกกันเป็นไร มันเป็นอะไร
ใจแล้วก็ไม่ติดปุ๊บ ออกไปชื่อ
เอากระปุกตั้งชายมันเป็นอะไรเหรอ
อืม
ไม่ออกไปชื่อว่ามั่ว
แกกลัวมั่ว
เฮายังบ่ได้จักเลยกับผู้ทางสายนี่แหละ
อ้าวอ้วนๆปุ้ยอยู่บ่มีคอเลย
ลุยลุยเลยล่ะ
ลุยอยู่ หายไปตู้อีหู ลุยได้ล่ะเราอะ
เมามั่วชื่อแรก เราไม่ได้แจ็คเลย
กระปุกตั้งชาย ตึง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 เราจะไม่เป็นกระปุกตั้งฉายแล้วนะ เมื่อนี้บ่ได้ออกกำลังกายใช่ไหม ตึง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 
ครูเมื่อน่ะเอาแล้วได้ยินเสียงเพลงอ่านท้องออกกำลังกายแล้ว
เอ้ยครูเมื่อปั๊บอ่ะ นะ
ลืมเบิดตีออกกำลังกายแล้วลืมเบิดเทียนนะบ่
ออกกำลังกายลืมเบิดนี่
เฮ็ดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามฮะ
ก็ใกล้ขอใกล้เจ๊เลยเหรอ เออก็ใกล้ขอใกล้เจ๊
ก็ไก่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 หาถูว่าละกาลานกันเลยอ่ะก็ไก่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 อะไรพาก็ไก่ก็ไก่
เอาต้องเก็บกูอย่างเดียวมาได้แล้ว เอาต้องเก็บกูอย่างเดียวมาได้
อยากลุกได้อยากลุกได้นี่แต่อยากลุกได้
เมื่อยได้กูมาได้
มาถามมา
ไอ้หลาน
มาบ่ มาบ่
อืม
มาบ่มาแม่พี่ เนี่ยมึงอยากแม่มึงแดดไม่ชอบ
อืม
เออดิ
เออบอกละ
อ้าวเจ้า
อยากไปแม่เออ
ให้ไปบ่ทำไมจอย
มาหาแม่บ่ ทูจาก่อนทูจาก่อนทูจ้างามกันแม่สิอุ้มนี่
นี่แต่อยากยืน
ทูจ้าทูจ้าสิทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนแม่สิอุ้มนี่ทูจ้า
จ้าแล้ว
อืมบ่ดู ไอ้เงื้อบ่ดู
เอ๊ะ อยากไปไม่ตู้นะ
ดูหล่ะบ่
ไปไม่ตู้อ่ะ
ไปไม่ดูบ่
บ่บ่ไปตู้จับดอกเพชรเมื่อกี้นี่
เจ้าดอกเฮ็ดบ่บายจ้ะ
ต้องจมพักแล้วเหรอ
อืมจุ่มพักบ่บ่ได้จ้าเนาะเจ้าดอกเฮ็ด
อืม
มา
กินได้ดอกเฮ็ดบ่แซ่บเนาะอ่อน อืม
กินได้ดอกเห็ดเรา
อืมมากินได้บ่
ว้ายงานการไม่ทำนั่นแต่ติ๊กต๊อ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 ก
งานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อก อ๋อใช่
หน้าหลาย
งานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อก
อืมมาก็พอได้ใส่อยู่
ป่ะ
ต๊อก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 
คือเห็ดแห้งค่ะเห็ดแห้งค่ะมันหุ่นมันหุ่นเนี่ย
มา เปลี่ยนปรุงใหม่
ฮะ
ใส่กับครูก็พอตัวเด้อเด้อ
จักอุ่น เออ
ตายเด้อ
พ่อเจ้ากะอันใส่กระต่ายแล้วก็อุ้มเจ้าบัด การไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อกอันนี้ก็แม่จอยนี่ไปที่ใดก็เล่นแต่ติ๊กต็อกติ๊กต็อกอันนี้
พอดีออกไปไปแบกเอาเลยว่ามาเสือ
ว่า เฮ้ยเอากระแววแล้วแหละงานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อกอันนี้
สั่งมาให้นางมูว่าเอาใส่เสือหลานได้บ่เอาสั่งมาให้ใหม่แล้ว
เบิ้ง เบิ้งสิถ่ายโฮมให้คนก่อนนี่ ฮะ เฮ้ย ว่า นั่นนั่นไม่จอยสิกินเลยหัน
อ่าเบิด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 
นั่น ตายแหละ
แก้มเบิดแก้มเบิด
ซ้ำในบ่เลยล้านกู <laughs> มีแต่คนยองซ้ำในว่าแหละนี่เนาะลูก น้ำจังแข็งแรง เฮ็ดตลอดต่อแตะมันก็ซ้ำแหละเนาะอันนี้แข็งแรงแล้ว
ให้ลูกชายหันมาหาท้อง
ยองได้ใดก็บ่ซ้ำแม่แล้วลูกจ้าเอ
จ้าเอ
วัฒนา
จ้าเอ
วัฒนาน้อยอันนี้อุ้ย
จ้าเอ
สาวเทิบ จื้นจก เห็นบ่
งานการไม่ทำนำแต่ติ๊กต๊อกต๊อก
สาว สาวพาตั้งชื่อให้จื้นจกว้ายแม่นบ่จื้นจกนี่
จื่นจึกว่ะ
เราถอดหมวกอันเมื่อนั้นเราใส่หมวกได้ตื่นว่าบัดเดียวหลุดมาถอดหมวกหลุดเขาตื่นได้เอ้าคือหัวเลย
อ้า
เราเมย์
ว่าอีหล่ะคือว่าหล่นแท้ว่ะนะ ฮะไอ้พาบอกนะหันเบิ่งงี้สิ อืมเออสิไอ้พานี่เนาะโอ้ยว่าอีหล่าบ่
แม่มึงแพ้
ไป ไปแล้วเด้อเถอะเด้ออาไปก็เด้อ
โอ้ยสบายดีป้าลุง
อาไปกินข้าวก่อนเด้อพาสิกินเบิดปะล่ะ
เออจะเบิดแล้วนะเออเรือนอยากกินเบิดปะ
ไปแล้วเด้ อสบายดีเด้อวัฒนาเด้อ
เลยสบาย
มานั่งอยู่เนาะ